เรามาเอาเราก็มาเลยครับตรงนี้
เอาละครับ
ฮะ
เรามาเอาหญ้าเราก็มาเลยตรงนี้
เอา
สสวัสดีครับ
ทีมงาน อืม
มื้อนี้เราสิไปไสมื้อนี้
ทำนี่
มาตึกปลาเลยครับ <laughs> มาหว่านแหไหม
มาตึกหรือวันแห ครับทีมงานบ่าวปอ วันนี้ มากับแม่ นี่นะอันนี้ไผ่อันนี้ อันนี้ไผ่ครับ
ฮะ
อันนี้ไผ่
โอ้อันนี้อันนี้เจ๊อ้อครับผม
เจอ้อครับ
เจ๊อ้อครับ
อ่าแม่เสี่ยปอเอง
เอาแม่เข้าน้ำบ่
อ่าแม่มา
ไม่เราน้ำได้
อันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
อันนี้พ่อครับ
อ๋อโซโซแน่
เออโซดาเนี่ย
บัวต้องโซน
มือวานสมัง
ลองเบิ่งดูสิได้ลายอยู่บอกเอ้ามีปลาคาร์ฟมานำไหม
อันนี้ไปอันนี้ ตาเก่ง
ทาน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 
ปาน นะครับ
ว้าปลาคาดมานำบ่านี่
เออเอาให้เตะ เออบอกข้าปล่อยมัน
เอายาวได้ปลาคาร์ฟได้ตัวละพันได้ เอาละครับอ่าตั้ง
อืมฟังไปเลย
โอ้ โอ้โห
เออลงเอาเลยหมอ
เอา
ลงไปลงไป
มันบ่เลิกบ่นะ
บดดอกพ่อเลย
ว้าว โอ้ยว่าบ่เลิก หาไล่
มามาเบิ่งกันพี่น้อง
โอ้ยตายุดกี่ตัวเดียว
สิได้ลายอยู่บ่
เอาดินมันเจือนลงไปตั้งหลาย
ไปโจมเนี่ย
เอายุดก่อนบ่เรื่องไหน
บ่ต่อเลย
ต่อเนื่องเลยบ่
ต่อเนื่องเลย
ได้อยู่บ่เนาะ ยันได้บาง
ได้อยู่บ่
สองสามตัวนี่ละ
โอ้ยดึงกระบอกขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้
บทขึ้นก็ติดหินเท่านั้นแหล้ว
ปลาคาด
เดี๋ยวบอก
หัวมาดึง
มา
เดี๋ยวค่อยๆ
มีมีปลาคาร์ฟบ่
แพ้สิขาด
มันนักมันหลายปะนะบ่เดี๋ยวนี้
โอ้น้อยเดี๋ยวปลาคาด
สลับปลาคาร์ฟเอาปลาคาร์ฟปลดออก
เอา ปลดออกปลดออก
เดี๋ยวก่อน เอาดึงขึ้น ดึงขึ้นเอา
ปะทุเฮสิบ่ขาดบ่นี่
เอาดึงไป
เดี๋ยว
เอาปลาคาร์ฟออกเร็วๆเร็วๆ
เอาปลาคาร์ฟปลดออกก่อนเอา เอาไปเอาปลดปลาคาร์ฟออกก่อนเอา เอาปลาหยังอ่ะนี่ โอ้ปลาปลากา
เอาคู่มาคู่มา
โยนลงไป เออทนุถนอมมันหน่อย โอ้โหครับ
อ๋อ
รอบนี้เราขายด้วยนะครับ
ดีลึก วันนี้
บอกข่าวประยุทธ์ขายเลยเด้อ
จับขายวันนี้ มาแล้วครับ เจอ้อ
แม่ถุงมือดี
สั่งตรงมาจากพะเนา เตรียมถุงมือมาปลดปลาโดยตรงเลย
นี่ปลาเนี่ยมึงปอด
ไปนะ
เออปล่อยลงปลานะ
บ่ได้อยู่ในอยู่สระก็มี
คือบ่อัน เจ้าคือบ่นำใส่
ถ่ายถ่ายบอกหรือหยุดก่อน
หยุดก่อนครับ